ปัญหาของคนเราเนี่ยมันทำงานกันอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยเรียน self coaching ก็จะจำได้ มันเหมือนเป็น bell curve ใช่ไหม มันก็จะมีตัวกระตุ้นนะ trigger เขาเรียก trigger ห้า สี่ สาม สอง อันที่สองคือ mindset อันที่สามคือ emotion อันที่สี่คือ behavior อันที่ห้าคือ result เพราะนั้นหนึ่ง moment ของปัญหาเนี่ยมันจะเริ่มจากตัวกระตุ้นไปกระตุ้นจุดดำในจิตใต้สำนึก แล้วก็ส่งผลให้เกิดการตีความบางอย่างเป็นชุด mindset แล้วนำไปสู่อารมณ์เชิงลบ เพราะหัวใจสำคัญของทุกปัญหาคืออารมณ์เชิงลบ เพราะนั้นเวลาเราเข้าไปแก้ปัญหาให้ใครก็ตาม สมมุติว่าเราเห็นคนคนหนึ่งเป็นปัญหาเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน หรือปัญหาเกี่ยวกับสัมพันธ์ สุดท้ายเนี่ยลึกลงไปเนี่ยเบื้องลึกของปัญหาเนี่ยมันคือความคิดอารมณ์และก็พฤติกรรมที่มันซ้อนกัน ก็คือถ้าจำใน self coaching ผมถึงบอกว่าคนที่จะเข้ามาเรียน Invisible Coaching ให้เข้าใจได้ จะต้องทำเข้าความความเข้าใจ self coaching ให้ถ่องแท้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวที่เราจะแก้นี่คือ สอง สาม สี่ คือ mindset อารมณ์และพฤติกรรม และนำไปสู่ผลลัพธ์ เพราะนั้นผลลัพธ์ปัญหาของคนบนโลกใบนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เขาไม่ได้ตั้งใจต้องการ เช่นผลลัพธ์ของการป่วยเป็นโรคมะเร็ง ผลลัพธ์ของความดัน ผลลัพธ์ของการหย่าร้าง ผลลัพธ์ของการทะเลาะ ผลลัพธ์ของสามีไม่ให้เงิน ผลลัพธ์ของตกงาน ผลลัพธ์ของขี้เกียจอ่านหนังสือ มันเป็นผลลัพธ์ เพียงแต่เบื้องของผลลัพธ์เราไม่ได้ไปแก้ที่ผลลัพธ์โดยตรง แต่เราจะไปแก้ที่ความคิดอารมณ์และก็พฤติกรรมนะครับ ถ้าจำ self coaching ได้ เราจะแก้ที่สามอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกปัญหาบนโลกใบนี้สามารถแก้ได้ด้วยการโค้ช เพียงแต่ว่าเราจะลงลึกไปเจอไอ้สอง สาม สี่ได้หรือเปล่านั้น มันก็ขึ้นอยู่กับทักษะของเราเลย เพราะฉะนั้นให้เข้าใจเลยว่าไม่ว่าจะปัญหาอะไร เราจะสามารถใช้การโค้ชแบบไม่โค้ชเข้าไปแก้ได้นะครับ นี่คือการทำลาย limiting belief เพราะว่าเราไม่ได้ไปแก้ที่ตัวปลายทาง แต่เราไปแก้ที่ชุดความคิดหรือชุดอารมณ์พฤติกรรม เราสุดท้ายเราไปแก้ไอ้ตัวเนี้ย ตัวหมายเลขสองเลยที่เราแก้จริงๆ ที่เราจะแก้จริงๆคือตัวนี้ ตัว ตัว mindset แต่ตัว emotion กับพฤติกรรมเป็นตัวสังเกต แล้วก็ทำให้เราเข้า เข้าไปเจาะได้นะครับ แต่คนที่มีปัญหาส่วนใหญ่คือเลขห้า คือ คือผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการ และเราไม่ได้ไปแก้ตรงนั้น คือหลายคนอ่ะ สมมติว่าเราเจอสามีเรากลับดึก เราต้องการให้เขาเปลี่ยนเป็นกลับเร็ว หลายคนก็ใช้วิธีการทะเลาะกันนะ เพราะฉะนั้น เขากลับดึกมันมาจากความเชื่อบางอย่างที่การกลับดึกมันรู้สึกดีกว่าการกลับเร็ว แต่การไปทะเลาะกันไม่ได้ทำให้เขากลับเร็ว แต่มันทำให้เขาอยากกลับดึกยิ่งขึ้น เพราะว่าเขากลัวเราว่า เขากลัวเราตำหนิ เขากลัวเราชวนทะเลาะหรืออะไรก็ตาม และเนี่ยคือวิธีการที่ที่จะเข้าไปแก้ที่รากของปัญหา ซึ่งการจะไปแก้ได้มันต้อง rapport จำจำกฎได้ไหม จะไปแก้ใครก็ตามมันต้อง rapport เพราะนั้นถ้าเรายังไม่พอใจในพฤติกรรมของเขาเราก็แก้ไม่ได้นะ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจ Invisible Coaching จริงๆอ่ะ เราจะรู้ว่าไม่ว่าปัญหาอะไรเราจะแก้ได้ เพราะความยากของการแก้ปัญหาคือการ rapport แล้วการที่คุณจะ rapport ได้คุณต้องอารมณ์สงบก่อน คุณต้องไปโค้ชตัวเองให้จบก่อน และนั่นน่ะคือ เพราะฉะนั้นพอคุณสงบสุขกับตัวเองได้แล้ว คุณถึงจะไปช่วยเขาได้อะไรอย่างเนี้ยเรื่องความยากที่สุดของการแก้ปัญหาคนอื่นจริงๆมันคือการแก้ตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย self coaching จะยากกว่าไอ้ตัว invisible coaching ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถช่วยได้หมดทุกอาการทุกปัญหาทุกเหมือนกับเป็นเป็นตัว self talk หรือการความเชื่อตอนที่ผมเข้ามาในเรียนรู้การโค้ชช่วงใหม่ๆผมโค้ชคนไม่เป็นหรอกแก้ปัญหาง่ายๆใน สี่ห้า ชั่วโมงก็ไม่จบแต่ผมใส่ความเชื่อตัวเองว่าผมสามารถปลดล็อกได้ทุกอาการไม่ว่าจะอาการอะไรทำได้นะครับนะเพราะนั้นการที่เราจะทำได้หรือไม่ได้อะมันไม่ได้เกี่ยวว่าที่ตัวปัญหามันไม่มีทางออกเพราะนั้นทุกปัญหามันจะสามารถแก้ได้เสมอนะครับไม่ว่าปัญหามันจะดูแปลกแหวกแนวทุกครั้งสุดท้ายเบื้องลึกของปัญหาเหมือนกับเวลาเราดูหนัง Matrix อะเบื้องลึกมันคืออัลกอริทึมเพราะฉะนั้นม่านหลังของปัญหาที่เราดูว่ามันซับซ้อนอะมันก็คือ mindset อารมณ์แล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็ mindset นั้นมันก็จะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์บางอย่างในอดีตซึ่งถ้าเราสามารถเข้าไปเจอไฟล์ข้อมูลที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วทำการ reframe ได้ก็ก็ก็จะกลับมาสู่ความปกติได้เลยนะ